โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เฮียไหม เฮียไหม
เฮ้ย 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 เฮ้ยไอ้ผีบ้า
อย่า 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 ไหม
พาน้องเองมาอยู่ข้างหลังข้าไอ้ผีบ้านี่เดี๋ยวข้าจัดการเอง
ไม่ทันแล้ว
เฮียไหมเฮียไหม เฮียไหมเฮียไหมเอาไงต่อลุง
รีบเอาน้องเองกลับบ้าน แล้วอย่าให้ออกไปไหน
ไม่โอเคแล้วใช่ไหม
เองจะต่อแย่ฉันไปถึงไหนวะเนี่ย
โหยลุงก็ฉันอยากรู้ไงว่าวิธีปราบผีมันเป็นยังไง
เองจะรู้ทำไมวะ
นี่ลุงก็สอนฉันสิ ฉันเป็นลูกศิษย์ลุงได้ก็ได้อะผมว่าเล่ๆนะ นะลุง
โอ้ย
ลุงนะ เฮ้ยลุงเฮ้ยเฮ้ย
นี่เหรอคนใจแข็งเองเห็นปราบใครไม่ได้เลย
เมื่อกี้พี่บัวเห็นคุณลุงแก่ๆผ่านมาทางนี้ไหมอะ
ก็บอกว่าไม่เห็นไง
โอ้พี่บัวคิดดีๆสิเมื่อกี้แกเดินผ่านตรงนี้จริงๆนะ
ก็บอกว่าไม่เห็นไง
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ยอย่าตามฉันมานะฉันกลัวแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย เอ้าไอเตอร์
เฮ้ยไอ้ฟาร์มช่วยด้วย เฮ้ย
นี่แกเป็นอะไรของแกเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่แกหายไปไหนมาวะตั้งแต่จะปอบตาพวงอะแล้วแกก็หายไปเลย
ก็ตอนนั้นอ่ะฉันจำได้ว่าฉันตื่นมาปลุกพวกนาย สองคนแล้วพวกนายก็ไม่ยอมตื่นอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ตื่น เฮ้ยตื่น ไปตามคนมาช่วยดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย อะไรอยู่ข้างหลังวะ อะไรกันวะเนี่ย ไปดิวะทำไมขาไม่ไปวะไปดิวะไป ไปดิวะ เฮ้ยทำไมไม่ไปอ่ะ
ไปบอกเพื่อนพวกเองซะ ว่าอย่ามายุ่งเรื่องของฉัน
ไม่รู้ ฉันไม่เกี่ยว
สงสัยอยากลองเจอดี
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เฮ้ยงั้นแสดงว่านายก็เจอผีชุดดำแบบจัดๆเลยเหรอวะ
เออก็ใช่นะสิเห็นเต็มสองลูกตาเลย
แล้วนายรอดมาได้ไงวะ
ไม่ได้รอดหรอก ฉันก็สลบไปนี่แหละพอตื่นมาอีกทีฉันก็รีบวิ่งหนีมาเลยไอ้ฟาร์มเราจะเอายังไงต่อดีวะ
งั้นไปหาพี่ลูกกันดีกว่า
ไป
ไป มาเร็วรีบเดินดีไปใกล้ถึงแล้วไปเร็วนี่ถึงแล้วไปเข้าไป
เฮ้ย เฮ้ย
เอา
นี่นั่ง
มีเอา
นั่ง
พวกเธอมีอะไรเนี่ยไอเตอร์แล้วนี่หายไปไหนมาตั้ง2 วันรู้ไหมพวกเราสองคนหากันตั้งนาน
พี่รุธไอที่ไอเตอร์หายไปอ่ะโดนผีชุดดำเล่นงานพี่
ใช่ครับพี่รุ่นผมไม่คิดเลยว่าต้องเจอกับมัน ตัวเป็นๆอ่ะ
เออน่ะอย่างน้อยก็รอดมาได้
ทำไมพี่ดูเครียดๆจังเลยอ่ะ
ก็ต้องเครียดอะดิ ช่วงเนี้ยยายใหม่ดูเปลี่ยนไป ตอนกลางคืนอะอยู่ดีๆยายใหม่ก็ยิ้มใส่พี่ พี่ก็กลัวหมดเลย ยายไหม เฮ้ย
พี่โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
ใช่พี่โคตรหลอนเลยอะพี่
นี่แหละ ที่ทำให้ฉันเครียด
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรอะ
รีบไปดูดีกว่า
เฮ้ย
ยายไหม ยายไหม ยายไหมนั่น ทำอะไรอ่ะ
หิว
เอายังไงต่อพี่ น้องพี่เป็นปอบหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไรนะ ฉันจะพาเธอไปทำพิธีให้กลายเป็นผีชุดดำอย่างสมบูรณ์แบบ
ทำไมน้องฉันสภาพเป็นแบบนี้อ่ะ
มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยสิแก มันมีที่ไหนรักษาแล้วก็หายแบบกระทันหันหรอก
ถ้ารู้ว่าไม่หายแล้วไม่ต้องพาตั้งแต่แรก
ไปพายายใหม่เข้าบ้านก่อน พายายใหม่
ไหวไหมเนี่ย ถ้าไม่ใช่เรื่องของตัวเองอะก็อย่ามายุ่งหุบปากของนายซะก่อนที่ฉันจะปากของนายเอง
ทำตัวน่ากลัว เฮ้ย มาโผล่ตรงนี้ได้ไงวะ เมื่อกี้เห็นตรงนั้นอยู่เลย เฮ้ย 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 ไอ้ผีบ้า
ปากดีนะ
โอ๊ยช่วยด้วย โอ๊ย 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 พี่กับพี่บัวสนิทกันมากเลยเหรอ
เออดิทำไมอ่ะ
ผมก็แค่สงสัยอะว่าทำไมพี่ไว้ใจพี่บัวจัง ถึงให้พาน้องไปรักษา นั่นดิพี่ พี่บัวก็ดูนิ่งๆ
โอ้ยนี่พวกนายเลิกสงสัยเรื่องอะไรที่มันไม่เข้าท่าได้ปะฉันกับบัวเป็นเพื่อนมาตั้งนานแล้วก็ต้องไว้ใจดิ
แต่ผมว่าพี่บัวดูแปลกๆนะ ดูไม่น่าไว้ใจยังไงก็ไม่รู้
นี่ก็นานแล้วเนี่ย ไม่รู้ยายใหม่จะเป็นยังไงบ้างอะ ตามไปดูดีกว่า
พี่อ้าวพี่รุธผมไปด้วยสิ
ผมไปด้วยสิ
เฮ้ย
มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก
นี่พี่เองไหมพี่เอง